สัญญาณเตือนที่ต้องได้รับจากการดูแลบุคลากรทางการแพทย์อย่างเร่งด่วน อาการแทรกซ้อนสามารถเกิดขึ้นได้ระหว่างที่ผู้ป่วยฟื้นตัวจากภาวะโควิด-19 ซึ่งจำเป็นต้องไปพบแพทย์เพื่อเข้ารับการตรวจรักษา สิ่งสำคัญคือ หากผู้ป่วยมีอาการข้อใดข้อหนึ่งดังต่อไปนี้ โปรดติดต่อบุคลากรทางการแพทย์โดยด่วน 1. มีอาการหอบเหนื่อยมากขึ้นในขณะที่ทำกิจกรรมเบาๆ และอาการหอบเหนื่อยไม่ดีขึ้น แม้ว่าจะทำการปรับท่าให้หายใจง่ายขึ้น 2. มีการเปลี่ยนแปลงของอาการหอบเหนื่อยในขณะพัก และอาการหอบเหนื่อยไม่ดีขึ้น ภายหลังจากการฝึกการควบคุมการหายใจ มีอาการเจ็บแน่นหน้าอก หัวใจเต้นเร็ว หรือวิงเวียนศีรษะในท่าใดท่าหนึ่ง หรือระหว่างออกกำลังกาย หรือขณะทำกิจกรรม 3. มีอาการสับสนมากขึ้น หรือผู้ป่วยมีปัญหาในการพูด หรือเข้าใจคำพูด 4. มีอาการอ่อนแรงใหม่เกิดขึ้นที่บริเวณใบหน้า แขน หรือขา โดยเฉพาะข้างใดข้างหนึ่งของร่างกาย 5. มีความวิตกกังวลหรือซึมเศร้ามากขึ้น หรือมีความคิดที่จะทำร้ายตัวเอง ถ้าหากผู้ป่วยมีอาการอื่นๆที่สงสัยหรือกังวล ควรปรึกษาบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ